บ่นบ่นจังขอให้ได้บ่นแม่งสายนิดสายหน่อยขายกูไปมึงรู้เรื่อง
เฮ้ย ออกเลยเหรอ
ออกเลยพี่
ออกไปไหน
หางานใหม่
ปีหนึ่งคนตกงานนี่สี่แสนกว่าคนรู้ป่ะเนี่ย
รู้ผมอยากออกจาก comfort zone
ได้ข่าวว่าปีนี้ออกมาสี่ comfort zone แล้วนะฮะคุณเนี่ย
ใช่พี่หัวหน้าเด้
อ๋อ
แม่งมาสายนิดสายหน่อยโอ้โหบ่นจะเป็นจะตายบ่นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหแล้วหัวหน้าแม่งไม่ได้วัดมั้งดัชนีความสุขอะนอนไม่อิ่ม
เออ
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำงานไม่เต็มที่ไงโอ้โหคนนะพี่ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายดูแม่งล้อมคอกเลยคอกคอก ออฟฟิศนี้ขาดผมไปสักคนนะ
อืม
เจ๊ง ผมบอกเลยแม่งพังพินาศ
อืม
ผมว่าคนเจ๊ง ออกเป็นออกไม่ใช่แนวต้องมาทนเอ้ยไม่ใช่โอ้โห
ออกไปทำอะไรครับ อยากรู้จังเลย
ผมอยากมีชีวิตช้าๆพี่
อ๋อ slow life เหรอทำอะไรอ่ะ
slow life ใช่ครับ เปิดร้านกาแฟพี่
เปิดร้านกาแฟ โอ้ไอเดียใหม่เลย
นะ
เหรอ
ใช่พี่
เขาเปิดกันทั่วประเทศเลยนะ เจ๊งกันไปแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ผมอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่รอดนะ
อืม แล้ว ออกจากนี้ก็ตกงานสิเนาะไม่มีเงินเดือนเนาะ
ก็ตกพี่ผมอยากมีอิสระทางการเงินผมอยากแบบ เป็นนายตัวเองอะพี่
ได้ข่าวว่าเราเป็นหนี้อยู่นี่ใช่ป่ะ ต้องผ่อนอะไรบ้างอะ
มีสองอย่างเอง
อืม
รถกับบ้าน
มีเงินไปผ่อนไหมถ้าไม่มีงาน
ผมมีเงินเก็บ
เท่าไหร่
แปดหมื่น
ผ่อนได้กี่เดือน
สองเดือนนิด
หลังจากนั้นใครผ่อน
ๆน่าเป็น เป็นพ่อแม่
เยี่ยมไปเลย โตป่านนี้เนาะ
ครับ
น่าภูมิใจนะ ทิ้งภาระให้พ่อแม่ ระวังจะได้รางวัลลูกกตัญญู มีสติสักนิดหนึ่ง เยี่ยมไปเลย ไป ไปลาออกกัน แป๊บเดียวเนี่ย ออกเลย
ไม่เป็นไรพี่
ออกเลย
ชั่ววูบชั่ววูบชั่วเดี่ยวพี่เมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นไง
ฮะ อ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อยตอนนี้ผมเย็นแล้วพี่
อ๋อ
เปปเปอร์มินต์ฟิล